สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกกันอีกครั้งนะครับ วันเนี้ยเราจะมาเอ่อลองดูความสัมพันธ์คู่หนึ่งที่อาจจะไม่ค่อยเห็นในข่าวหลักเท่าไหร่ แต่ว่ามีความน่าสนใจนะ ทั้งในแง่ประวัติศาสตร์ แล้วก็ภูมิรัฐศาสตร์
ค่ะ
คือสปปลาวกับสปปเกาหลี หรือที่เราเรียกกันว่าเกาหลีเหนือนั่นแหละครับ
อืม
การเดินทางไปเปียงยางครั้งล่าสุดเลยของผู้นำสูงสุดสปปลาวเนี่ย เอ่อมันมีประเด็นอะไรที่เราน่าจะมาเจาะลึกกัน อะไรอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ ทำไมต้องเป็นตอนนี้ แล้วมันมันส่งสัญญาณอะไรออกมาบ้างครับ
ค่ะสำหรับข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้นะคะ ก็มาจากแถลงการณ์ของกระทรวงการต่างประเทศสปปลาวโดยตรงเลยค่ะ
อ๋อครับ
ซึ่งก็บันทึกเหตุการณ์สำคัญ คือการเดินทางเยือนสปปเกาหลีอย่างเป็นทางการของคณะผู้แทนระดับสูงจากสปปลาว คนที่นำคณะไปก็คือท่านทองลุนศรีสุลิต ซึ่งท่านเป็นเลขาธิการใหญ่พรรคประชาชนปฏิวัติลาว แล้วก็เป็นประธานประเทศสปปลาวด้วยค่ะ
ครับผม
ก็เป็นการเดินทางตามคำเชิญของท่านคิมจองอึนผู้นำสูงสุดของสปปเกาหลี ซึ่งท่านก็ดำรงตำแหน่งเลขาธิการใหญ่พรรคแรงงานเกาหลี แล้วก็เป็นประธานกิจการแห่งรัฐค่ะ
การเยือนนี่เพิ่งเกิดขึ้นเลยนะครับ สดๆร้อนๆวันที่ เจ็ดถึงแปด ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมานี่เอง
ใช่ค่ะ
วัตถุประสงค์หลักๆ ตามที่เขาแถลงก็คือเพื่อเอ่อสืบต่อเสริมขยายสายสัมพันธ์มิตรภาพ และความร่วมมืออันเป็นมูลเชื้อ ผมชอบคำว่ามูลเชื้อนี่จัง มันดูแบบ เน้นเลยนะคะ
อืม เน้นว่ามีรากฐานมีประวัติศาสตร์มายาวนานให้มันแน่นแฟ้นขึ้นไปอีก
ใช่ครับ แต่ว่าที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับก็คือเรื่องจังหวะเวลาของการเยือนครั้งนี้เลยครับ
ค่ะ ยังไงคะ
คือมันประจวบเหมาะพอดีเลยกับวาระสำคัญหลาย ๆ อย่างที่มันมาซ้อนกันอยู่ทำให้การเยือนครั้งนี้มันดูอืมมีความหมายเชิงสัญลักษณ์ที่ลึกซึ้งขึ้นไปอีก
อ๋อเหรอคะ มีอะไรบ้างคะ อย่างแรกเลยนะคะก็คือมันใกล้จะถึงวันครบรอบ หกสิบ ปีของการพบปะสุดยอดครั้งแรกเลย ครั้งประวัติศาสตร์ที่เปียงยางระหว่างประธานไกรสอนพรหมวิหาร ผู้นำที่เคารพรักของลาว กับประธานคิมอิลสุง ผู้นำสูงสุดคนแรกของเกาหลีเหนือ
โอ้โห
ซึ่งจะครบรอบในวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า ที่จะถึงนี้แล้วค่ะ
โหหกสิบ ปี นี่มันคือรากฐานความสัมพันธ์ที่ย้อนไปไกลมาก ๆ เลยนะครับเนี่ย การที่ผู้นำรุ่นปัจจุบันมาเจอกันในช่วงนี้พอดี มันเหมือนเหมือนตอกย้ำความต่อเนื่องเลยนะครับ
ถูกต้องค่ะ แล้วไม่ใช่แค่นั้นนะคะ การเยือนครั้งนี้ยังเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ใกล้เคียงมากๆ กับการเฉลิมฉลองใหญ่ของทางเกาหลีเหนือเองด้วย ก็คือครบรอบ แปดสิบ ปีการสถาปนาพรรคแรงงานเกาหลี
อ๋อ ใช่ใช่เพิ่งผ่านไป สิบ ตุลา
ใช่ค่ะ วันที่ สิบ ตุลาคมที่ผ่านมานี้เอง แล้วก็ แถมยังเป็นปีที่ครบรอบ ห้าสิบ ปี การสถาปนาความสัมพันธ์ทางทูตอย่างเป็นทางการระหว่างสองประเทศด้วยค่ะ
โอ้โห ครบเลย
ใช่ค่ะ การที่ทุกอย่างมันมาบรรจบกันในช่วงเวลาเดียวกันแบบนี้ เอ่อมันก็เลยทำให้การเยือนครั้งนี้ดูมีน้ำหนัก แล้วก็มีความหมายมากกว่าปกติแน่ ๆ ค่ะ
เข้าใจเลยครับว่าทำไมถึงบอกว่าจังหวะเวลามันสำคัญมากจริง ๆ มันเหมือนถูกจัดวางมาอย่างดีเลยนะ เพื่อจะส่งสารบางอย่าง
อืม ใช่ค่ะ
ทีนี้เราลองมาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างการเยือนบ้างครับ การต้อนรับที่เปียงยางเป็นยังไงบ้างครับ เห็นว่าจัดใหญ่โตสมเกียรติมาก
ใช่ค่ะ ก็มีพิธีต้อนรับอย่างเป็นทางการในช่วงบ่ายของวันที่ เจ็ด ตุลาคม จัดที่สนามกีฬาในกรุงเปียงยางเลยค่ะ
ครับ
ก็มีการตรวจแถวกองทหารเกียรติยศ แล้วก็ที่น่าสังเกตมากๆ คือมีการยิงสลุดถึง ยี่สิบเอ็ด นัด
ยี่สิบเอ็ด นัด
ค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นการให้เกียรติสูงสุดตามธรรมเนียมทางการทูตสำหรับประมุขแห่งรัฐเลยค่ะ
การยิงสลุด ยี่สิบเอ็ด นัดนี่คือ ชัดเจนว่าให้ความสำคัญในระดับสูงสุดจริง ๆ แล้วบรรยากาศโดยรวมล่ะครับ นอกจากพิธีการแล้วมีอะไรพิเศษอีกไหม
มีค่ะ มีจุดที่น่าสนใจนะคะ คือรายงานระบุว่ามีมวลชนชาวเปียงยาง คือทั้งสมาชิกพรรค พนักงานเจ้าหน้าที่ เยาวชน แล้วก็ประชาชนทั่วไปนะคะ
ครับ
มาร่วมต้อนรับด้วยกว่าพันคนเลย แล้วก็เป็นการต้อนรับที่อบอุ่นมาก
พันกว่าคน
ค่ะ การระดมมวลชนมาต้อนรับแบบนี้ก็เป็นสไตล์ที่ทางเกาหลีเหนือมักจะใช้เพื่อแสดงให้เห็นถึงความสำคัญของการเยือน แล้วก็เป็นการแสดงพลังความสามัคคีภายในประเทศให้แขกบ้านแขกเมืองได้เห็นด้วยนะคะ
อ๋อ เข้าใจครับ เป็นทั้งการให้เกียรติ แล้วก็เป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ไปพร้อม ๆ กันเลย
ใช่ค่ะ หลังจากพิธีต้อนรับอันยิ่งใหญ่แล้วก็คงเข้าสู่ส่วนสำคัญคือการหารือกันระหว่างผู้นำสูงสุดใช่ไหมครับ ที่สำนักงานห้องว่าการศูนย์กลางพรรคแรงงานเกาหลี
ถูกต้องครับ ในการหารือนะครับ ท่านคิมจองอึนก็ได้กล่าวต้อนรับ แล้วก็ให้ความสำคัญกับการเยือนครั้งนี้มาก ๆ เลยครับ ท่านใช้คำว่าเป็นขีดหมายที่สำคัญยิ่งอีกครั้งหนึ่งทางประวัติศาสตร์
โอ้โห
ครับ
ของความสัมพันธ์ระหว่างสองพรรคสองรัฐ ซึ่งการใช้ภาษาแบบนี้คือเน้นย้ำความพิเศษจริง ๆ ค่ะ
คำว่าขีดหมายสำคัญทางประวัติศาสตร์อีกครั้ง นี่มันตอกย้ำธีมเรื่องความต่อเนื่องจากอดีตที่เราคุยกันตอนแรกเลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ
แล้วท่านคิมมีประเด็นอะไรอีกบ้างครับ นอกจากนี้
ท่านคิมก็เน้นย้ำถึงความตั้งใจนะคะ ที่จะส่งเสริมความสัมพันธ์มิตรภาพอันเป็นมูลเชื้อเนี่ย ให้มันพัฒนาไปสู่สิ่งที่ท่านเรียกว่าบาทก้าวใหม่
บาทก้าวใหม่
ค่ะ หรือก็คือก้าวย่างใหม่ ซึ่งก็คือการยกระดับความสัมพันธ์ขึ้นไปอีกขั้นนั่นเองค่ะ
อืม
นอกจากนี้ท่านก็ยังได้อวยพรให้การดำเนินงานตามมติสมัชชาใหญ่ ครั้งที่ สิบเอ็ด ของพรรคประชาชนปฏิวัติลาวประสบผลสำเร็จ แล้วก็อวยพรเรื่องการเตรียมการจัดสมัชชาใหญ่ครั้งที่ สิบสอง ของพรรคที่จะมีขึ้นในต้นปี สองพั พันยี่สิบหก ให้เป็นไปด้วยดีด้วยค่ะ
ครับ
อันนี้ก็แสดงให้เห็นว่าท่านติดตามสถานการณ์ภายในของเราอย่างใกล้ชิดเหมือนกันนะคะ
การอวยพรเรื่องการประชุมใหญ่ของพรรคนี่ก็สะท้อนความสัมพันธ์ในระดับพรรคต่อพรรคที่ใกล้ชิดกันจริง ๆ นะครับ
ใช่ค่ะ
และทางท่านทองลุนศรีสุริตผู้นำลาวล่ะครับ ท่านตอบกลับว่ายังไงบ้าง เห็นว่ามีการเน้นย้ำเรื่องความขอบคุณเป็นพิเศษด้วย
ใช่ค่ะ ท่านทองลุนก็กล่าวขอบคุณการต้อนรับที่ท่านบอกว่า อบอุ่น สนิทสนมฐานะสหายพี่น้อง
อืม
ซึ่งการใช้คำแบบนี้ก็สะท้อนความสัมพันธ์แบบพิเศษนะคะ ไม่ใช่แค่ทางการทูตแบบปกติทั่วไป
ครับ
ท่านก็แสดงความยินดีในโอกาสครบรอบ แปดสิบ ปีพรรคแรงงานเกาหลี แล้วก็มีจุดสำคัญที่ท่านเน้นย้ำเลยก็คือ การขอบคุณพรรครัฐ แล้วก็ประชาชนเกาหลีสำหรับการสนับสนุนภารกิจปลดปล่อยชาติของลาวในอดีต
อ๋อ ดึงเรื่องประวัติศาสตร์ขึ้นมา
ใช่ค่ะ แล้วก็ยังขอบคุณที่ยังคงสนับสนุนการปกปักรักษา แล้วก็การสร้างสาวพัฒนาประเทศลาวในปัจจุบันด้วยค่ะ
การดึงเอาประวัติศาสตร์เรื่องการสนับสนุนในยุคปลดปล่อยชาติขึ้นมาพูดนี่สำคัญมากเลยนะครับ มันเป็นการตอกย้ำรากฐานความสัมพันธ์ที่มันไม่ได้เกิดจากแค่ผลประโยชน์เฉพาะหน้า แต่มันมาจากเอ่ออุดมการณ์แล้วก็การต่อสู้ร่วมกันในอดีต ซึ่งเป็น narrative ที่ทั้งสองประเทศนี้ให้ความสำคัญมาก
ถูกต้องเลยค่ะ มันคือการเชื่อมโยงความชอบธรรมของความสัมพันธ์ในปัจจุบัน เข้ากับประวัติศาสตร์ที่พวกเขามีร่วมกัน
ครับ
นอกจากนี้นะคะ ท่านฮองนงก็อวยพรกลับให้ทางพรรคแรงงานเกาหลี ภายใต้การนำของท่านคิมจองอึน ประสบความสำเร็จในการดำเนินงานตามมติสมัชชาใหญ่ครั้งที่ แปด แล้วก็เรื่องการเตรียมการสำหรับสมัชชาใหญ่ครั้งที่ เก้า ด้วยค่ะ ก็เป็นการแสดงความเคารพ แล้วก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกันในระดับผู้นำพรรคเลยค่ะ
ครับผม ทีนี้มาถึงเนื้อหาการหารือที่เป็นรูปธรรมกันบ้างครับ มีการตกลงความร่วมมือในด้านไหนเป็นพิเศษไหมครับ นอกจากแค่การยืนยันว่าจะกระชับความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นขึ้นไปอีก
ค่ะ ในรายงานระบุว่าบรรยากาศการหารือเป็นไปอย่างตรงไปตรงมานะคะ แล้วก็เป็นมิตรมากๆ
อืม
ข้อตกลงหลักๆ ก็คือ จะสืบต่อเพิ่มพูนความสัมพันธ์มิตรภาพ แล้วก็ความร่วมมือที่มีมาแต่เดิมให้มากขึ้น แล้วก็จะมีการแลกเปลี่ยนการเยือนระหว่างผู้นำระดับสูง แล้วก็ระดับต่างๆ ให้เป็นปกติมากขึ้นด้วยค่ะ
อันนี้ก็เพื่อให้ความสัมพันธ์มันเดินหน้าต่อไปเรื่อยๆ
ใช่ค่ะ เพื่อรักษาโมเมนตัมของความสัมพันธ์เอาไว้
แล้วในแง่ของขอบเขตความร่วมมือล่ะครับ มีอะไรที่เอ่อดูน่าสนใจเป็นพิเศษไหมครับ
มีค่ะ มีการตกลงกันว่าจะส่งเสริมความร่วมมือในด้านวัฒนธรรม สังคม ด้านการศึกษา แล้วก็ที่น่าจับตามองเป็นพิเศษเลยนะคะ คือเรื่องการร่วมมือทางด้านการก่อสร้างพรรค
อ๋อ
ค่ะ รวมถึงด้านอื่น ๆ ที่เหมาะสมในหลาย ๆ รูปแบบ
โอเค ประเด็นการร่วมมือด้านการก่อสร้างพรรคนี่แหละครับที่ฟังดูน่าสนใจเป็นพิเศษเลย
ใช่ไหมคะ
ครับ เพราะว่ามันไม่ใช่ความร่วมมือปกติที่เราเห็นกันบ่อยๆ ในการทูตทั่วไป ระหว่างสองรัฐที่มีพรรคคอมมิวนิสต์หรือพรรคแรงงานเป็นแกนนำแบบนี้ มันน่าจะหมายถึงอะไรที่
เอ่อลึกซึ้งกว่านั้นหรือเปล่าครับ
เป็นประเด็นที่น่าวิเคราะห์มาก ๆ ค่ะ คือคำว่าการก่อสร้างพรรคในบริบทของรัฐสังคมนิยม หรือว่ารัฐที่มีพรรคเดียวปกครองเนี่ยนะคะ ส่วนใหญ่มักจะหมายถึงการเสริมสร้างความแข็งแกร่งของพรรค
ครับ
ทั้งในเชิงอุดมการณ์ การจัดตั้งการบริหารจัดการสมาชิก การฝึกอบรมบุคลากร หรือแม้กระทั่งการปรับตัวของพรรคให้เข้ากับสถานการณ์ที่มันเปลี่ยนไป
อืมอืม
การที่เรากับเกาหลีเหนือตกลงว่าจะร่วมมือกันในด้านนี้เนี่ยเอ่ออาจจะหมายถึงการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ บทเรียนหรืออาจจะถึงขั้นรูปแบบการฝึกอบรมการโบคือคาเดรหรือบุคลากรหลักของพรรคก็ได้ค่ะ
อืม โอ้โห
ซึ่งมันสะท้อนถึงความไว้วางใจ แล้วก็ความสอดคล้องทางอุดมการณ์ในระดับที่ลึกซึ้งมากๆค่ะ
มันคือการแชร์โนว์ฮาวกันเลยนะ ในการบริหารจัดการแล้วก็การดำรงอยู่ของระบบพรรคซึ่งเป็นเป็นหัวใจของโครงสร้างอำนาจของทั้งสองประเทศเลยทีเดียว
ใช่เลยค่ะ
นอกจากประเด็นนี้แล้ว มีการพูดคุยเรื่องสถานการณ์ระหว่างประเทศด้วยไหมครับ
มีระบุไว้นะคะว่าได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นเกี่ยวกับปัญหาระดับภูมิภาคแล้วก็สากล ที่ทั้งสองฝ่ายสนใจร่วมกัน แต่ว่าก็ไม่ได้ลงรายละเอียดว่าคือประเด็นอะไรบ้าง
ครับ
ซึ่งก็เป็นปกติของการแถลงข่าวทางการทูตนะคะ ที่อาจจะไม่ต้องการเปิดเผยรายละเอียดทั้งหมด
เข้าใจได้ครับ นอกจากเรื่องการหารือแล้ว คณะผู้แทนลาวมีกิจกรรมอื่นๆ อีกไหมครับ ระหว่างการเยือน
มีค่ะ ก็มีงานเลี้ยงรับรองที่ท่านคิมจองอึนเป็นเจ้าภาพจัดให้ในช่วงค่ำของวันที่ เจ็ด ตุลา
ครับ
แล้วก็มีแผนการเยี่ยมชมสถานที่สำคัญสำคัญหลายแห่งเลย ซึ่งการเลือกสถานที่นี้ก็ก็บ่งบอกอะไรบางอย่างได้เหมือนกันนะคะ
สถานที่เหล่านั้นพอจะบอกอะไรเราได้บ้างครับ แบบไม่ต้องลงรายละเอียดทุกที่ก็ได้แค่ภาพรวม
ค่ะ หลักๆก็จะเป็นสถานที่ที่สะท้อนความสำคัญของผู้นำในอดีต อย่างเช่น วังพระอาทิตย์กึมซูซาน ที่เป็นที่เก็บรักษาร่างของประธานคิมอิลซุง แล้วก็ประธานคิมจองอิล
ๆ อืม
แล้วก็มีสถานที่ที่เกี่ยวกับการพัฒนาอุดมการณ์แล้วก็บุคลากรของพรรค อย่างเช่น โรงเรียนทฤษฎีก่อสร้างพนักงานศูนย์กลางพรรคแรงงานเกาหลี
ครับผม
มีสถานที่แสดงศักยภาพด้านการทหาร อย่างห้องวางแสดงอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆ แล้วก็มีสถานที่ที่แสดงความสำเร็จด้านศิลปะวัฒนธรรมอย่างศูนย์วิจิตรศิลป์มันซูแด
ครับ
คือการผสมผสานสถานที่เหล่านี้เข้าด้วยกัน มันก็เหมือนเป็นการนำเสนอภาพรวมของเกาหลีเหนือ ในมุมที่เขาต้องการให้เราเห็นนะคะ ทั้งเรื่องความเคารพต่อประวัติศาสตร์ ความเข้มแข็งของพรรค ความมั่นคงของชาติ แล้วก็ความรุ่มรวยทางวัฒนธรรมของเขา
การเยี่ยมชมสถานที่เหล่านี้ก็เลยไม่ใช่แค่การไปเที่ยวเฉยๆ แต่เป็นการสื่อสารเชิงสัญลักษณ์ที่สำคัญมากๆ
ใช่ค่ะ
พอจะสรุปภาพรวมได้ไหมครับว่าการเยือนครั้งนี้ มันมีความหมายหรือว่ามีนัยยะสำคัญยังไงบ้างในภาพใหญ่ ๆ ครับ
ค่ะ โดยรวมแล้วนะคะ มันก็คือการยืนยัน แล้วก็การตอกย้ำความสัมพันธ์ที่พิเศษ แล้วก็มีประวัติศาสตร์ยาวนานระหว่างสองประเทศนี้อย่างแข็งขันเลยค่ะ
ครับ
เป็นสัญญาณจากระดับผู้นำสูงสุดเลยว่า มิตรภาพแล้วก็ความร่วมมือเนี้ยจะยังคงดำเนินต่อไป แต่ถ้ามองลึกลงไปอีกนิด การเยือนในช่วงเวลาที่มันเต็มไปด้วยวาระครบรอบสำคัญสำคัญแบบนี้นะคะ มันมีความสำคัญในเชิงสัญลักษณ์ที่สูงมากๆเป็นการเชื่อมโยงปัจจุบันเข้ากับอดีต
อืม
สร้างความต่อเนื่องทางประวัติศาสตร์ แล้วก็สร้างความชอบธรรมให้กับความสัมพันธ์ในปัจจุบันด้วยค่ะ
เหมือนเป็นการ recharge หรือว่าเติมพลังให้กับความสัมพันธ์กันใหม่ โดยอาศัยประวัติศาสตร์เป็นตัวขับเคลื่อน
ใช่ค่ะ ประมาณนั้นเลย แล้วก็ยังเป็นการวางรากฐานสำหรับความร่วมมือในอนาคตด้วยนะคะ
ครับ
อย่างประเด็นเรื่องการก่อสร้างพรรคที่เราคุยกันไปนะคะ มันชี้ให้เห็นถึงความร่วมมือในระดับโครงสร้างอำนาจ แล้วก็อุดมการณ์เลย ซึ่งมันลึกซึ้งกว่าแค่ความสัมพันธ์ทางการทูตแบบปกติ
จริงครับ
นอกจากนี้ในมิติของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะคะ การที่สองประเทศนี้ ซึ่งต่างก็มีแนวทางการต่างประเทศที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง แล้วก็เผชิญแรงกดดันจากภายนอกในรูปแบบที่ต่างกันไป มาแสดงความใกล้ชิดกันแบบนี้เอ่อก็อาจจะถูกมองว่าเป็นการส่งสัญญาณบางอย่าง หรือเป็นการสร้างสมดุลในความสัมพันธ์กับมหาอำนาจอื่น ๆ ในภูมิภาคก็ได้ค่ะ
เป็นไปได้ว่าเป็นการยืนยันว่าพวกเขาก็ยังมีพันธมิตรที่เข้าใจแล้วก็สนับสนุนแนวทางของกันและกันอยู่ท่ามกลางสถานการณ์โลกที่มันก็ซับซ้อนนะครับ
มีความเป็นไปได้สูงค่ะ มันเป็นการตอกย้ำความเป็นอิสระในการดำเนินนโยบายต่างประเทศของตัวเอง แล้วก็เป็นการยืนยันว่าความสัมพันธ์แบบสหายที่มีรากฐานทางอุดมการณ์ร่วมกันเนี่ย มันยังคงมีความสำคัญอยู่
น่าสนใจมากครับ เป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะไม่ค่อยอยู่ในสปอตไลท์เท่าไหร่ แต่พอมาเจาะลึกดูแล้วก็มีมิติที่ซับซ้อน แล้วก็น่าติดตามไม่น้อยเลยทีเดียว
ค่ะ
ก่อนที่เราจะจบการพูดคุยกันในวันนี้ มีประเด็นสุดท้ายที่อยากจะชวนให้ลองคิดตามกันต่อครับ
เชิญเลยค่ะ
จากที่เราได้ยินข้อตกลงว่าจะส่งเสริมความร่วมมือในด้านต่างๆ โดยเฉพาะวัฒนธรรม สังคม และก็การศึกษาเนี่ยนะครับ มันก็น่าคิดเหมือนกันว่า ความร่วมมือเหล่านี้มันจะออกมาเป็นรูปธรรมแบบไหนในอนาคต
อืม
เราจะได้เห็นการแลกเปลี่ยนนักศึกษา ศิลปิน หรือว่าโครงการทางวัฒนธรรมที่สะท้อนความสัมพันธ์นี้มากขึ้นหรือเปล่า
นั่นสินะคะ
และที่สำคัญกว่านั้น การกระชับความสัมพันธ์ที่ดูจะเน้นหนักไปทางอุดมการณ์และก็ประวัติศาสตร์ ระหว่างสปปลาวกับสปปเกาหลีแบบนี้ มันจะส่งผลต่อพลวัตในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และก็เอเชียตะวันออกโดยรวมยังไงบ้าง มันจะเป็นแค่เรื่องของสองประเทศ หรือว่าจะมีนัยยะต่อสมการความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในวงที่กว้างกว่านั้น นี่เป็นคำถามที่เอ่อคงต้องจับตาดูกันต่อไปยาวๆเลยครับ
ใช่ค่ะ เป็นประเด็นที่น่าติดตามจริง ๆ ค่ะ